ใจตัวเองก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม จอร์จ ฮาวดี้นะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับผม วู้ฮู้
เปิดกีตาร์แม่
แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น ผลรักหรือผล love นั่นเอง แล้วก็ มาเล่นเป็นเซตของหมัดกลูนนะ แล้วก็เป็นสมอนะทุกคน แล้วก็กีตาร์บลูเหมือนเดิม แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มา PVP นะด้วยผล love เนี่ย จากคลิปที่แล้วที่ผมเคยเล่นผล love ไปเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่ายังโชว์ประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะ งั้น เดี๋ยวเราไป เถอะงั้น ก่อนที่จะไปเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมก่อนนะครับ จอร์จฮาวดี้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป let's go วู้ฮู้ โอเคนะ <coughs> เซตที่ผมจะใช้เนี่ย ก็คือมีประมาณนี้นะ ก็คือแว่นโดฟา แล้วก็ แว่นโดฟา หมัดกูน ผล love แล้วก็ กีตาร์บุ๊ก แล้วก็เป็นสมอนะ ไป งั้นเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวปุ๊บ นี่มา อุ้ยดูเหมือนเราจะเจอใครสักคน บึ้มปุ๊บ นี่ ปุ๊บ เรียบร้อย ผลเลิฟนี่ก็ ถือว่าก๊อตอยู่นะในเรื่องของ ปึ๊บ มา ปึ๊บ โอ้มาลินาย เราไม่เก่งเราพอตัว ปึ๊บ บึ้ม ปึ๊บ นี่มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เลือด โอเคเราหนีก่อน โอ้เขาโดนจับกุมแล้ว ดูดเลือด ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห เราบินก่อน กูจะบิน บึ้ม
แปลงร่างเป็นหุ่นสปอร์ต
อ้าวเรียบร้อยหนึ่งตัว เรียบ เรามาก่อน นายจะ ปุ๊บมาดิ ปุ๊บปุ๊บ อะชืบ เราโฟกัสเราต้องโฟกัสนะ โอ้โหเรียบร้อยโคตรแม่นทุกคน แม่นอะไรขนาดนี้ ตายไหม ตาย เอาสอนกระด้างไปแดก มาดิมา นาย แม่งไม่ใช่ฝนฟีนิกซ์ถ้าเป็นฝนฟีนิกซ์ผมบึ้มแล้วนะ ชึบบึ้มโอ้ เข้ามาเลย ปุ๊บ อุ๊ยโอ้โหทำไม ผมถึกจังวะทุกคน ปึ๊บ มา Triple เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โดนผมเก็บหมดครับทุกคน เอาสอนกระด้างผมไปแดก มาดิ น่าสนใจจะสู้กับเราไหม เอาสอน เอา แล้ว ที่หาแล้วทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็มาดิครับโอ้โหมาเลย นี่ มา นาย เอ้าเฮ้ยมันหนีทุกคน เฮ้ย
พร้อมตายยังไอ้สัตว์
อย่าเข้ามาใกล้กู ไอ้ห่า
นี่ยิงสอนกระด้าง ปึ๊บมา โอ้สุดยอดจริงทุกคน นายจะมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยนาย จะจับนะนายจะจับเรากดลงน้ำเหรอไม่ได้นะ ปึ๊บ จับสอนกระด้าง ปึ๊บ ต้องตีก่อนต้องตี ปึ๊บ สอนกระด้าง เอ้าแล้วมันไปไหนแล้ววะ นี่ไปลงน้ำ รอ skill สอนกระด้างก่อนนะทุกคน ปึ๊บ บึ้ม ปึ๊บ ไปไหน ไปไหนนาย อ้าวได้ครับแปลงร่างเป็นตัวอะไรกระป๋อง เอ้า อ่าเอ้ย ผมโดนจับกดลงน้ำ โอ้โห แม่งมั่วซั่วหมดเลย ปุ๊บ มาดิ รักแบบ ใส่มาตรงเรียบร้อย V4 นูบอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห นายใช้อะไร นายใช้อะไรเล่นอะแต่เราใช้ตีนเล่นนะ เรานี่โหดมากเลยอะ ทุกคนแบบ เฮ้ยดูเหมือนเขาจะมาล้างแค้นเรานะ นี่ปุ๊บ โอ้ หายแล้วทุกคนปุ๊บ ดูดเลือดดูดเลือด เฮ้ยนายไปไหนนายกระจอกมากเลยมา เดี๋ยวความรักเนี่ยจะไปหาแกเอง <coughs> เนี่ยโอ้โหนายไม่รอดหรอก ยังไงนายก็ไม่รอดหรอกเพื่อน โอ้นายก็ไม่รอดหรอกเดี๋ยวเอาพิมพ์เราพิมพ์ก่อนฮ่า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  <coughs> มันคือจิตวิทยานะครับน้องน้องๆเวลาเราจะ อะไร วิ บึ้ม นี่นายก็มาดิ ชุบ เฮ้ยมีเพื่อน มีคนมาสมทบครับ เอาสอนกันไปดิ งั้น เราไว้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคน งั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผมนะครับ จอร์จฮาวดี้ งั้นเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะทุกคน ช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งนะ ก็ อาจจะแบบว่าบิดบิดเบี้ยวๆกับน้องๆนะที่แบบว่าพี่จะลงคลิปวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้พี่งานยุ่งมากๆเลยอะ งั้น ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
สอนกันนะ โป